สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แต่ตามแอดมินมานะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้ามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองท่านอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้ามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชม แอดมินก็โรยแป้งไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม แอดมินโรยแป้งไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ยังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมเราส่องตัวเลขไปก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วแอดมินจะรูปนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง วันนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองเช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้แม่ช่วยเขียนตัวเลข ปรากฏตัวเลขให้เห็นชัดเจนด้วยนะแม่นะ วันนี้ลูกก็เดินทางมาคนเดียว ก็มาขอถ่ายทำ ภาพบรรยากาศแล้วก็มาขอโชคขอลาภกับแม่นะ ก็ขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับแม่ครับ จะรูปแรงก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเสี้ยนปักมือเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชม ว่าตัวเลขจะปรากฏขึ้นตัวไหนนะท่านผู้ชม จะส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม ส่วนแอดมินยังมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขอมองด้วยตาเปล่าก่อนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ช่วยเขียนตัวเลขให้หน่อยเด้อแม่เด้อ รูปแรงไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะมันมีเสี้ยนอยู่ จุดนี้ยังไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกจุดหนึ่งก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขจะขึ้นให้เราหรือเปล่าท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ช่วยปรากฏตัวเลขแล้วก็ช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยนะแม่นะเพราะว่า แฟนช่องเขาก็รอดูตัวเลขอยู่นะแม่นะ ก็ขอให้มีตัวเลขปรากฏขึ้นมาด้วยนะ มันตรงนี้จะมีตัวเลขนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลข5นะท่านผู้ชม5อะไรเนาะ เลข5เห็นเลข5นะท่านผู้ชม มันมีเลข5ตัวเล็กนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมอยู่ตรงปลายมือนะท่านผู้ชมเลข5ตัวเล็ก นี่ก็เป็นเลข5ตัวใหญ่นะท่านผู้ชมอันนี้ตัวเล็กเนาะ นี่นะครับเลข5ตัวเล็กๆเนาะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม จะดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเห็นเลขตัวไหนแต่มองเห็นเลข5ตัวเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะลองส่องด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชม ตัวเลขมองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมมองเห็นเลข573นะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะ 573นะท่านผู้ชม5775 7337นะท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็น5335นะท่านผู้ชมเนาะ5775 7337 5335นะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับ573นะท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็น373ก็ได้นะท่านผู้ชม แต่แอดมินจะมองด้วยตาเปล่าอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ573นะท่านผู้ชม5775 7337 5335นะท่านผู้ชม บางทีเลข5ก็เหมือนเลข6นะท่านผู้ชมเนาะ673ก็ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม6776 7337 6336นะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขสวยๆจากแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม จากปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมที่แอดมินมาถ่ายทำในวันนี้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้ก็มีรถตู้มานะท่านผู้ชมเนาะ สงสัยเข้ามาขอพร จากปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม นี่คือรถตู้นะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีคนลงมาจากรถตู้นะท่านผู้ชม แล้วเขาก็เดินไปที่ปราสาทภูมิโปนฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม สงสัยเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมฝั่งนู้นเนาะ รถตู้มานะท่านผู้ชม เข้ามาขอโชคขอลาภกับปราสาทภูมิโปนแน่นอนเลย หรือว่าเข้ามาแก้บนก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม ตรงในปราสาทแอดมินก็ไม่เคยเข้าไปนะท่านผู้ชมอยากเข้าไปเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินจะลอง เข้าไปดูกับเขาดีกว่าเพราะไม่เคยเข้าไปนะท่านผู้ชม อาจจะลองเดินเดินไปดูนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะซูมให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปไว้นะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนแคปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเห็นแตกต่างกับแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยนะท่านผู้ชม อย่าปล่อยให้แอดมินเหงาอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้นะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหน ก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม แล้วก็จดไว้เนาะ จดไว้ว่าช่องนี้ให้ถูกหรือเปล่า ช่องนู้นให้ถูกหรือเปล่า ก็เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมในงวดต่อไปนะวันที่ 16 กันยายนนะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินเองก็มาหาตัวเลขสวยๆให้ท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย